โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับก็อยู่กับเกม LINE Rangers อีกเช่นเคยครับผมตัวนี้ก็ stage วิ่งก็รีไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนผมก็จบอันดับที่ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับแล้วก็อันดับกิลนะครับก็ได้ ห้าสิบเก้า นะน่าจะเป็นหัวหน้า clan วิ่งนะครับได้อีกสามใบ โอเคครับผมก็เพิ่งเข้าเกมประมาณ หกโมงเย็นครับทุกคนผมเพิ่งว่างนะครับทุกคน อ่าก็ได้กบฟ้ามาอีกหนึ่งตัว <coughs> ขอไปนะครับทุกคนอ่ะ เดี๋ยวซิกบฟ้ามีกี่ตัวแล้ว ผมก็จะรอสลับเซซึนะกลับมาเป็นร่างเดิมนะครับทุกคนอ่ะ นี่สิบตัวครับทุกคนโอ้ยครับเดี๋ยวเราไปเปิดคาชาตามล่าโทวะเอ้ยผมขาดใบนึงว่ะทุกคน ใบนึงมันต้องจัดอยู่แล้วใช่ไหมไปครับทุกคน ใบนึงผมซื้อเลยแล้วกันนะครับ โอเคแล้วค่อยเก็บใหม่ครับทุกคนอันนั้น มันจะเก็บทันหรือเปล่าไม่รู้ครับเหลืออีกสิบเจ็ดวันนะ โอ้ยครับเรามาลุ้นโทวะกันดีกว่านะ ก็เปิดได้อีก อีกสี่ครั้งนะครับทุกคนนะอ่ะผมมือผมลั่นโอ้โหไอโมนี้ผมพีลอยครับทุกคน ไม่ <laughs> รู้จะมาอีกทำไมนะ โอเคครับต่อไปครับตัวที่สอง โทวะเถอะผมอยากได้คอมโบระเบิดแร่หนึ่งพันครับทุกคน โทวะโอ้โหแชมเปญอ่ะแชมเปญไม่ทำพีร้อยแล้วกันนะครับ ก็มีรูบี้อีกเก้าสิบนะครับเดี๋ยวรอปิดลีกก็น่าจะเกือบครบสามร้อยนะครับเดี๋ยวรอเปิดอีกรอบนึงผมน่าผมน่าจะได้อีกรอบเดียวครับทุกคน โอเคครับจะไปตัวที่สามหูมันเกลือจังเลยวะเนี่ยเฮ้ย โอเคครับแล้วผมขอ ออกเกมเข้าใหม่ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับอีกสองครั้งผมขอไม่กดยกเลิกเลยแล้วกันนะครับทุกคน ต้องมาแล้วโทวะ ฮิการุชิโทวะนะครับทุกคน มาไหม ขอร้อง บึ้ม ค้างโอ้โหนี่ชุดชมพูเอาเลยครับไปเลยตัวท้าย ตัวท้ายผมขอรับตาครับทุกคน ไหนสิ เสร็จยังครับทุกคน ลืมตาลืมตา เอ้ายังไม่เสร็จเหรอ โอ้โห ล็อก ตัวผมหมดแล้วครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปพีพีมันมันสักอ้าว สุดยอดมีคนมาตีผมด้วยนะโอเคครับ เราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้มีตัวบินนะผมไม่สู้ตัวบินแล้วกันนะครับไม่มีการบินด้วยทีมผม เอาตรงมีแค่โมนฮอกกี้ตัวเดียวนะ มาทีมนี้ด้วยกันครับอินุยาชะผมขอตีแล้วกันนะครับทุกคนต่อถึงแม้เป็นคนไทยก็เถอะ โอเคครับลุย ไม่เป็นไรครับทุกคนค่อยเก็บใหม่แล้วกันนะครับทุกคนตั๋วเราก็จะมีตั๋วอีกยี่สิบใบนะที่แจกน่าจะวันสิบสี่กุมภาพันธ์วันไทยครับทุกคนก็น่าจะแจกประมาณกี่โมงก็ไม่รู้ครับทุกคนสี่โมงเช้าหรือสี่โมงเย็นไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราเราเพิ่มโอกาสตัวเก่งนะครับถ้าได้ตัวเดิมผมก็เอามาใช้นะ โอเค อ่ะปล่อยดูยางไปเลย ยิงเข้าไปครับทุกคน โอ้เขากดอมตะนะผมขอไม่ใช้ทีมแล้วกันนะทุกคนอยากได้แต้มเยอะๆแล้วก็พรุ่งนี้น่าเป็นวันปิดลีกนะครับทุกคนก็ได้จะได้มันร้อยหกสิบนะครับทุกคนผมจบแค่เพชรหนึ่งนะครับทุกคน โอเคอดีตผมสร้างได้ประมาณห้าเดือนเกือบหกเดือนครับทุกคน ก็ถือโตไวอยู่นะ ผมก็เติมวอลพาร์คไปสองครั้งนะครับทุกคน แล้วก็คืนนี้เบลลี่น่าจะบอกสิบหกอยู่ครับทุกคนแล้วก็ เอามาใช้แบกทีมนะสุดยอด ตอนนี้บวกไปสิบห้าแล้วทุกคนผมปั้นไว้เอาไว้เล่นด่านยากครับทุกคนตอนแรก โอเคครับทีมนี้มีตัวบินแม็กซ์ซะด้วยไม่ไหวครับทุกคนตัวบินนะ แล้วจะเป็นหม้อต้มเนี่ยแล้วผมยิ่งไม่มีการบินครับทุกคนโอ้โหทีมนี้แสงมืด เกือบทั้งทีมเลยครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เหมือนเล่นเขาจะเล่น combo หนืดนะครับทุกคนตัวหนืดนะ โอเคปล่อยไปครับ เรียบร้อยเซซึนะยิงไปหนึ่งทีนี่นัตสึ อ้าวโห นัตสึก็แท็กหน้าไปครับไม่ตายนะ อ่าโดนนำนำย้อยวนไปครับทุกคน ไปครับ เหมือนทีมเราจะได้เปรียบนะครับผมขอกดคูณสองเลยแล้วกันนะครับ <coughs> คูณสองรู้สึกมัน จะหน่วงๆไหม อ่ะกดไปครับทุกคนอ่ะเขากดน้ำแข็งมาแล้วกดอมตะส่วนไปนะ ผมเริ่มแหลกครับทุกคนกดคูณสองมันหน่วงๆนะ ไปครับ ไป อยากไปหมดโอ้โหกระตุกมาก เรียบร้อยชนะไปแบบ ง่ายอยู่ครับทุกคน ง่ายอยู่แปลว่าไม่อยู่นะครับทุกคนอะไรของกูวะเนี่ยโอ้ยครับอีกสัก ตาหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน มอบินอีกแล้วผมเจอมอบินโค้ดบ่อยนะครับทุกคนเจม่วงผมขอรีทิ้งแล้วกันไม่ไหวครับทุกคนตัวบินอีกแล้ว ผมอยากได้ซีรีส์หมักลุกมากแล้วทุกคนไม่มีนะไม่มีกับเขาผมเปิดไปตั้งเยอะแล้ว ตอนมันเพิ่มโอกาสผมก็เปิดนะเพื่อนแต่ก็ไม่ได้ตามสภาพครับทุกคน มาทีมนี้มีโทวะด้วย มีสองพี่น้องด้วยโหสามตัวคอมโบระเบิดแร่มาครับลองดูแล้วกันนะครับทุกคน ก็น่าจะเปิดโทวะได้แค่สามร้อยบี้นะครับแล้วก็น่าอีกสองร้อยน่าจะทันนะครับตัวน่าจะไปเปิดเกียร์สักครั้งนึงแล้วกันนะครับทุกคน โอเคลุย โยมิโยมิโยมิผมเอามาตายแบบเล่นๆไง ไปหน่อยเซตุนะลูกพ่อ อ่ะครับกดอมตะผมกดแช่ไปเลย เรายังไม่ประมาทคู่ต่อสู้นะครับ โอเค รู้สึกทีมผมมันเก่งขึ้นนะเพื่อนอ่ะไปทีมตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจบอันดับอะไรก็สามารถมาพูดคุยกันนะครับทุกคนแล้วผมก็ มันอ่านคอมเมนต์แล้วกันนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็น่าจะมีกบสิบเอ็ดตัวนะครับ ตอนคืนนี้ก็น่าจะได้ไปสิบเอ็ดตอนนี้วาพัทถึงเวลยี่สิบเก้านะครับทุกคน ก็จะได้อีกหนึ่งตู้ก็จะเป็นกบฟ้านี่เองครับทุกคน โอเคครับ แล้วก็รอสักครบประมาณสักสิบเจ็ดแล้วผมค่อยสลับคืนแล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนนะครับนี่ตรงนี้เวลยี่สิบเก้าอันนี้ซีซั่นนี้ผมเติมมานะครับทุกคนเพราะผมอยากได้เจลลี่แม็กไวๆนะ โอเคครับ คลิปนี้ผมขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม